โอ้ย ซิ่งไปเลยจ้า แล้วก็ต้อง E S E S E อืม จอดแล้ว จอดแล้ว เมื่อไหรจะเขียว รอก่อน หนึ่งชั่วโมงต่อมา เราจะไปกินที่ ไปกันเลยขับรถกันเร็วหนีไอ้นี่ ไปแล้วจ้าไม่รอใครแล้วจ้า นายจ๋า ไปแล้วจ้านายไม่รอแล้วจ้านายจ๋า ทำไมไอ้นี่มันไม่ไป หรือว่าฉันสลับรางผิด ยังเงียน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  แมนแมน แมน ชนมันอะ เออสวัสดี ฉันคือตัวเขียวไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไม่สน แมน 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 ฮะ อ่าฮ่าฮ่าฮ่าอืม โอ้ไปดีกว่า อืมเพื่อนมาแล้วสินะ โอเคแล้วเราเรา แบบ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  อืม สวัสดีสวัสดี จะมีอารมณ์เฉพาะเพื่อนไฮเยเอแล้วนะ ใช่สิ ชื่อแล้วไม่รู้จำไม่ได้ จำชื่อเพื่อนไม่ได้แต่จำหน้าได้เฉยเลย อือหือ รอต่อไป อือหือ นานเกินไปแล้ว ฉันทน รถก็โยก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 เป็นโรคชักกระตุกตุกตุกกระตุกตุกตุกโยกโยกเอาโยกโยก ฮิฮิ อ่ะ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  เงี้ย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  อย่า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  ไอ้แก มาแล้วจ้า ไอ้ นี่ เองด้วย แอะ สวัสดีไอ้รถไฟเกย์ ไอ้รถไฟเกย์อ่ะจะไม่ได้เกย์หน่อย โอ้ตามมาแล้วอ่ะ ตามมาแล้วอ่ะ ตามมาแล้ว ไอ้เกย์ ไอ้เกย์ตามมาทุกคน มันถอดพวงด้วยไอ้เกย์ตามมา ตามมาแล้ว ไอ้เกย์ตามมาไอ้เกย์ตามมาแอบพุ่งไหมไม่เนียนเลย ตอนจบกลับบ้านได้แล้ว ตายจอบชั่วโมงสามพันปีแล้วมั้งเนี่ย มันก็ยังไม่เหี่ยวตายอยู่เนี่ย แดงสักเลสเลย เมื่อไหร่มันจะกรีนสีเขียวเนี่ยโถ่เอ้ย อืม สัญญาณเป็นเหี้ย เอ๊ะสัญญาณเป็นควายเลยวะทำไมไม่ทำงาน ไอสัตว์ไอ้กูต้องไปดูใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย กูเป็นเกย์ไงวะกูถึงต้องไปดูเนี่ยไอ้ไอ้นี่ ไปดูหน่อยก็ได้ แหม เอ้ยจะไปไหนก็ไป ไปเขียวแล้วจะไปไหนก็ไปเลยไปไฟแดงมันเสีย โอเคออกเรือ เช็ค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  เงี้ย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  ไปแล้วจ้านะจ้า ผมเป็นเกย์หรือเปล่า ไอ้เกย์ผู้หญิงหรือว่าเอ็งเป็นทอม อะทอมแอนเจอรี่รู้จักเปล่า เฮ้ย ปักห่านี่แม่ เสือกกูเฮ็ดหยัง เมื่อไหร่จะหมดโบกี้วะ โอเคหมดแล้ว อ๋อ ไปสักที
Pantes,
โอเค
pantes banyak banget kereta yang salah
ไปดีกว่าฉันนี่ ฉันเบื่อ
jalur.
เบื่องานที่เป็น ตำรวจ
Ternyata ini penyebabnya.
เบื่องานที่จะเป็นตำรวจ
Wah, copotin aja kalau gini mah.
ฉันเบื่อแล้ว
Baiklah, saya laporkan ini
แล้วคนดูไปไหนก็ไป
ke stasiun.
เรื่องของมึงอะ เก๋เก๋เก๋